เมื่อเช้ามีคนส่งคลิปมาให้พี่อันหนึ่งของชาลส์ ดาร์วิน ว่าท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนแข็งแกร่ง หรือเป็นคนเก่งถึงจะอยู่รอด แต่ท่านต้องเป็นคนที่ปรับตัวได้ ท่านถึงจะอยู่รอด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเวลานี้ มันมีอีกอันหนึ่ง ที่ส่งไลน์มาถึงพี่เป็นลูกศิษย์นะคะ พื้นที่ให้เช่าอยู่เต็มพื้นที่ลาดพร้าว 71 อย่าลืมไปใช้บริการกันนะคะ พวกลูกหนี้ที่อยากปรึกษาที่พี่เคยบอกว่ามีทีมไง เขาให้ร้านอาหารเช่าเต็มพื้นที่ แต่มาวันนี้ร้านอาหารเช่าแค่ครึ่งหนึ่ง เฮ้ย แล้วอีกครึ่งทำอะไร เขาก็บอกว่ามาใช้ประโยชน์เพื่อการปรึกษาลูกหนี้ไง พี่น้อยมีจัดประชุมสัมมนาอะไรไปที่นั่นได้ที่ลาดพร้าว 71 เดี๋ยวพี่จะขึ้น area ขึ้น map ให้นะคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ 2 เรื่องที่พี่พูดไปเมื่อกี้ เรื่องการปรับตัว เรื่องแจกันใบเล็ก แจกันใบใหญ่ แล้วก็เรื่องร้านอาหารที่ลดขนาดลงมา มันเกี่ยวกับเรื่อง downsizing หัวข้อนี้ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยการลดขนาดของความจำเป็นหรือความต้องการใช้ของทรัพย์สินที่เรามีอยู่ เพราะว่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่มันก็คือติดหนี้ไง อย่างเช่นบ้าน คุณซื้อหลังใหญ่อลังการเมื่อคุณมีเงิน หลังละ10 ล้าน 20 ล้าน วันนี้แม่งเหลือเท่าไหร่ เดือนละพัน 2,000 ผ่อนไม่ไหวหรอก ฉะนั้นทำไง ก็โอนทรัพย์หรือขายมันไป อย่าไปติดยึดติดนะคุณ อย่าไปยึดติดกับสิ่งของพวกนี้ คุณมีเงินคุณก็ซื้อใหม่ได้ เอาให้มันใหญ่กว่าเดิมเลย แต่ตอนนี้คุณต้องรอดไง จำไว้คุณต้องรอด ทำยังไงอ่ะ คุณก็ลดบ้านสิ จากขนาดใหญ่ขึ้น เป็นขนาดเล็กลงไง แค่นั้นเอง keyword วันนี้นะคะ ก็คือการลดขนาดค่ะ หรือ downsizing นั่นเอง จะช่วยให้คุณแก้หนี้ได้ทุกประเภท ทุกแบบ ทุกรูป ทุกวัย คุณจะแก่แล้ว คุณจะยังเด็กอยู่ ทำได้หมด โอกาสคุณยังมี คุณไม่ต้องกลัว เมื่อคุณยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง คุณจำไว้เลย คุณก็จะซื้อแบบใหญ่ๆอีกก็ได้ แต่พอถึงจุดนั้นนะ คุณจะเหมือนพี่ เฮ้ย อะไรก็อยู่ได้ จริงๆ แล้วนั้นอ่ะ คุณจะอยู่แบบปราศจากหนี้ แล้วอะไรก็อยู่ได้นะคะ วันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆ จำได้ป่ะ ถ้าคุณมีหนี้มาหาพี่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ